สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คน สำบายดีกันบดสุคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ได้หยังกินมาสู้พี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกลูกชิ้นเนื้อทำเองนะจ๊ะ แซ่บแซ่บพี่น้องมามากินน้ำกันจ้ามากินน้ำกัน อืม กินไปน้ำเบิ้งหนังไปน้ำไม่ได้ลงวิธีทำนะจ๊ะเนาะเพราะว่า ก็คิดว่าทุกคนเห็นเป็นนี่หรอกเนาะ น้ำยา น้ำซุปอะ มันแม่นน้ำยาเอาผิดเอาถูก อืม อืม แบบแบบ แบบไม่ดี เนื้อเปื่อย อืม ทางบ้านได้กินข้าวกับหยังเนาะกินไปน้ำเบื้องหนังไปน้ำ ถ้าหนังเสียงดังรบกวนก็ขออภัยด้วยจ้าเด้อ อืม เนื้อเปื่อยจ้าเนื้อเปื่อย อืม อืมกิน อืมลูกชิ้นนากินบ่ได้เนาะ ลูกใหญ่ไปเลย เด้งดี เฮ็ดเองใจจ้ะ เฮ็ดเมื่อวานเนี่ยลูกชิ้นเนื้อ เด้งดีขนาด คำเดียวใหญ่ปวดกินมาหมด อืม กินคนเดียวตามเคยจ้ะ ฝรั่งบ่ทันได้เลิกงานลูกสาวเหตุการณ์บ้าน เรียนออนไลน์จ้ะ มาเหตุการณ์บ้านแล้วก็ไปพักผ่อน อาบน้ำ แล้วก็ลงมากินข้าว อืม แซ่บอีหลี ถ้วยบักใหญ่นี่สิกินเบิดบ่น้อ มันจะกินเบิดบ่น้อสิกินเหลือบ่น้อ อืม เสียงลงก่อนหลบก่อนขออภัยจ้ะ อืม แก้วนี้ดีดีจ้ะเก็บความเย็นได้ดี ซื้อมาจากเมืองไทยร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามปีหรอก ใส่ปกติ ใส่น้ำแข็ง ใส่น้ำ เก็บความเย็นในบักโดนจ้ะ อืม อืม น้ำนัวขนาด มาจ้ะมากินต่อ อืม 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 กินคนละถ้วยลูกสาวกำลังกินคือเอาใส่น้ำหน่อยแถว
บ่อยากเอาน้ำน้อยมันมันบ่แซ่บมันย้านบ่ข้น
อืม มาจ้ามา เหลือลูกชิ้นสองลูก ก็เหลืออีกนิดนึงอิ่มเราจ้าตอนนี้กินบ่ได้แล้ว อิ่ม ทางผลกับโปงเลงโปงเลงอิ่มคือกัน อืม ก็สิมาปิดคลิปแล้ว มาพอกันไหมเนาะจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ค่ะ ขอลาไปก่อนจ้า มาพบกันใหม่กับช่อง ลิตเติ้ล family สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย